ต่อให้เก่งทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง แต่ยกเว้นเรื่องตัวเอง มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไม่รู้อะไรเลย เพราะการที่รู้อะไรมากมาย คอยวิเคราะห์ วิจารณ์ สารพัดอย่าง อย่างนี้ถูกต้อง อย่างนี้ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่ แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ดีแต่พูดไปวันๆ ต่างกับการที่ทำในสิ่งที่ทำได้ พูดในสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆ คิดในสิ่งที่มีแต่ความเจริญก้าวหน้า จัดการชีวิตได้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นภาระใคร อันนี้สิ ไม่ต้องรู้อะไรมาก แต่รู้จักเรื่องของตัวเองก็พอแล้ว ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง รู้เรื่องตัวเองก็พอ ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ แค่ดูแลตัวเองให้ได้ รับผิดชอบตัวเองให้ดี จะได้เป็นที่พักพิงกายใจให้กับใครบางคนได้